ปลักขิกและเจ้าแม่อ่าวนางศรัทธาอันเร้นลับกลางทะเล หากพูดถึงอ่าวนาง หลายคนคงนึกถึงทะเลสวย น้ำใส และธรรมชาติอันงดงามของจังหวัดกระบี่ แต่ที่นี่ยังมีอีกหนึ่งความลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในศาลเล็กๆ ริมชายหาด นั่นก็คือศาลเจ้าแม่อ่าวนาง ที่เต็มไปด้วยปลักขิกนับร้อยนับพัน มีตำนานเล่าขานกันว่าเจ้าแม่อ่าวนางเป็นหญิงสาวที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น แต่ประสบเหตุบางอย่างจนต้องจบชีวิตลง วิญญาณของนางจึงสถิตอยู่ที่ศาลเพื่อปกป้องรักษาผู้คน โดยเฉพาะชาวเรือที่ออกทะเล เชื่อกันว่าหากมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ ความปลอดภัยในการเดินเรือ แล้วนำปลักขิกมาถวายคำขอของท่านนั้นจะสมหวัง ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ศาลเจ้าแม่อ่าวนาง ยังเป็นสถานที่ที่มีพลังของศรัทธา และตำนานที่เล่าขานกันต่อมา หากมีโอกาสไปเยือนจังหวัดกระบี่อย่าลืมแวะไปสัมผัสของขลังด้วยตัวเอง บางทีสิ่งที่คุณขออาจเป็นจริงก็ได้ เพื่อนๆ คนไหนเคยไปศาลเจ้าแม่อ่าวนางบ้างไหมครับ หรือว่ามีเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับเรื่องของปลักขิกที่อยากแชร์ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ